ถ้าจะถือยาวสัก 10 ปี แผนเสี่ยงสูงของกบข.ข้าราชการจะเลือกแผนอะไรดีนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าการที่จะลงทุนเกิน 10 ปีนะครับหรือว่าประมาณ 10 ปีเนี่ยสามารถใช้แผนเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงได้เลยเพราะว่ามันก็จะข้ามวัฏจักรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องศึกษาการลงทุนให้เข้าใจด้วยนะครับทำแบบประเมินความเสี่ยงอันเนี้ยก็จะเป็นคอมเมนต์ที่เรามาคุยกันในประเด็นนี้อย่างคร่าวๆเพื่อว่าใครจะได้ไอเดียจากการลงทุนนะครับพร้อมแล้วก็ไป จากโพสต์เมื่อวันที่ 9 สิงหานะครับก็ทำการโพสต์ถามเพื่อนๆว่าถ้าจะเลือกแผนลงทุนเสี่ยงสูงของกบข.แล้วถือยาวๆ 10 ปีจะเลือกแผนอะไรนะครับปรากฏว่าก็มีคนบอกว่าแผนหุ้นไทยนะครับ 3% หุ้นต่างประเทศ 86% โหถล่มทลายนะครับอสังหาริมทรัพย์ 11% นะครับพูดง่ายๆคือ เน้นหุ้นต่างประเทศนะครับในนี้อย่าลืมนะครับว่าระยะยาวนะครับระยะยาว 10 ปี ทีนี้ ก็ลองมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูผลตอบแทนของปี 67 นะครับตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วจนถึงปี 67 เนี่ย ถึงวันที่ 4 กันยาปี 67 ประมาณ 8-9 เดือนละ แผนหุ้นไทยนะครับติดลบ นิดหนึ่งนะครับ 0.2 อสังหาริมทรัพย์บวก 5% แผนหุ้นต่างประเทศบวก 12% นะครับอันนี้คือ ระยะ สิ้นปีที่แล้วแต่ถ้าเกิดถามตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมนะครับเอาตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือ 9 สิงหานะครับ ถึงวันนี้นะครับ วันที่ ที่ประกาศราคา NAV วันที่ 4 กันยายนนะครับ จาก 9 สิงหาถึงวันที่ 4 กันยายนผลปรากฏว่านะครับหุ้นไทยบวก 4% 4.7% นะครับอสังหาบวก 3.7 หุ้นต่างประเทศบวก 0.1 นะครับนิดเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันก็เป็นความเขาเรียกนะครับเป็นความผันผวนระหว่างทางนะครับ ทีนี้เราลองมาดูภาพนะครับภาพใหญ่ นะครับสีแดงคือหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยเปิดมาเนี่ย ลงมาลบประมาณลบ 33% ครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะพุ่งขึ้นมา ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกับราคาเปิดนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับเปิดมาก็ขึ้นมันตึงหนึ่งนะครับแล้วก็ลงนะครับปัจจุบันเนี่ยยังติดลบประมาณ น่าสักประมาณ 10% นะครับจากจุด ที่เปิดแผนนะครับ ส่วนหุ้นต่างประเทศนะครับเปิดมาเนี่ยก็ติดลบนะครับลบประมาณ 20% นะครับใกล้เคียงกับอสังหาก็ประมาณลบ 20% ลบ 20% นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา อทำไฮครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงมาช่วงนี้นะครับ ส่วนแผนทองคำนะครับไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่าเขาให้ใช้แค่ 10% นะครับก็ มันสัดส่วนมันใช้ได้แค่นี้ก็เลยไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ก็เปิดมานี่ก็ล้างอาถรรพ์กบข.นะครับเพราะว่า แผนส่วนใหญ่เนี่ยเปิดมาติดลบหมดเลยแต่ แผนทองคำเนี่ยเปิดมาแล้วเกิดนะครับเกิดแล้วปังนะครับก็กำไรไปนะครับตอนนี้ก็เป็น ภาพรวมของแผนลงทุน ทีนี้ที่บอกว่า 10 ปีนะครับ บอกว่า 10 ปีเนี่ยหมายความว่า อันนี้มันเท่าไหร่ประมาณ 3 ปี อีก 10 ปีข้างหน้านะครับ 10 ปีข้างหน้า สมมติว่า ระยะทางจากวันนี้นะครับ 10 ปี นะครับ เราก็ต้องมานั่งดูนะครับว่าเฮ้ย ประเทศไทยมันจะเป็นยังไงสังคมสูงวัยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราคงได้ข่าวว่าสังคมสูงวัยคนไทยเกิดน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือคนไทย แต่มันก็จะมีแรงงานพวกต่างด้าวนะครับที่เข้ามาอยู่เมืองไทย หรือคนจีนที่อพยพมาหรือต่างชาติที่อพยพเข้ามานะครับ ซึ่ง ถ้าบ้านเราดีเราทำให้บ้านน่าอยู่นะครับ คนกลุ่ม ต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ประชากรไทยแล้วก็ประชากรแฝงเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ เศรษฐกิจก็จะยังดีอยู่ แม้ว่าคนไทยจะเกิดน้อยลงก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดบ้านเมืองเราไม่ดีอะไรก็แย่นะครับ การที่คนอาจจะเข้ามาอยู่ก็ไม่เยอะนะครับ เศรษฐกิจมันก็อาจจะซบเซาแล้วก็ไม่ดีนะครับ ราคาหุ้นมันก็น่าจะลง ดังนั้นเนี่ย แม้ว่าคนไทยจะเกิดน้อยลงก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราสามารถช่วยกันว่าเฮ้ยทำให้ ถนนหนทางบ้านเมืองเราดีนะครับ ความเป็นอยู่ดีปลอดภัยนะครับ คนอื่นๆเขาชอบใจเขาก็มาเที่ยวเขาก็มาอยู่กันนะครับ อาจจะทำให้ประชากรแฝงมากขึ้นนะครับ ระบบเศรษฐกิจเราก็อาจจะยังไปต่อได้ดีขึ้นด้วยได้นะครับ ตรงนี้แหละที่ข้าราชการในฐานะที่เป็นเสาหลักของระบบราชการและการดูแล ส่วนรวมนะครับ เราถึงเรียกว่าราชการนะครับ ก็ถ้าเกิดเราช่วยกันให้มันดีได้เนี่ย มันก็ยังไปต่อได้นะครับนะ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งคิดแหละแล้วว่าถ้าเศรษฐกิจไทยดีนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ประเทศไทยมันไม่ดี ท่านก็ไปหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็ไปหุ้นต่างประเทศ ซึ่ง ปรากฏว่ากลุ่มนี้นะครับ 86% นะครับ น่าจะคิดมาแล้วว่าต่างประเทศดีกว่านะครับ แล้วก็มีประมาณ 20% ที่ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่ทีนี้ผมมีคำถามอยากจะถามท่านนิดหนึ่งนะครับ การในการลงทุนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องการจัดพอร์ตนะครับ ผมเองนะครับ การจัดพอร์ตเนี่ยอยากให้ดูตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างว่า ถ้าเป็นท่านท่านจะจัด แผนกบข.ยังไงดีนะครับ พอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ตของคนที่ฝากธนาคาร ฝากสลากออมสินนะครับ มีส่วนเนี่ยแล้วก็ทองคำซื้อเป็นทองคำจริงนะครับ เก็บเอาไว้เนี่ยประมาณ 45% นะครับ แล้วก็ เงินที่เหลือนะครับ อยู่ในกองทุนรวมมีพอร์ตหุ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีหุ้นนอกด้วยนะครับ 14% แล้วก็มีแผนกบข.เนี่ยลงทุนกบข.อีก 14% นะครับ ซึ่งรวมพวกหุ้นนอกหุ้นไทยกบข.เนี่ยประมาณ 55% นะครับ 55% ทีนี้อยากจะถามท่านนะครับว่า ถ้าเป็นท่านเนี่ยแผนกบข.เนี่ยจะเลือกแผนอะไรนะครับ แผนกบข.เนี่ยจะเลือกแผนอะไร ควรจะใช้แผนไหนดีนะครับนะ แต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบในเรื่องนี้กันนะครับผมขอ เดี๋ยวลบของเก่าก่อน นะครับ เรารู้แล้วนะว่า เสี่ยง 55% นะครับ เสี่ยงต่ำอีก 45% นะครับ ทีนี้ เมื่อเรามาดูการจัดพอร์ตนะครับอันนี้เป็นจากตลาดหลักทรัพย์นะครับเขาบอกว่า เราต้องเข้าใจว่าพวกตราสารหนี้ตราสารเงินอะไรพวกเนี้ยมันคือพวกเสี่ยงต่ำ นะครับ คนที่มีเวลาลงทุนมากกว่า10ปีเนี่ย ควรจะ หรือสามารถก็ได้นะครับลงทุนประมาณในตราสารทุนเสี่ยงสูงประมาณ 70% แล้วก็พวกตราสารหนี้ประมาณ 30% แต่ถ้าเกิด มีเวลาลงทุนประมาณ5ปีถึง10ปีนะครับก็ควรจะเป็น 50-50 นะครับ หรือถ้าเกิดใกล้เกษียณเนี่ย ความเสี่ยงน่าสัก3ไม่เกิน 30% นะครับ ทีนี้ อย่างพอร์ตเนี่ยครับสมมุตินะครับพอร์ตนี้ เขา อยู่ในกลุ่ม เสี่ยงสูง 55% นะครับแสดงว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนี้ ถูกไหมครับ อยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่ง แสดงว่าเขาสามารถลงทุนในกลุ่มเสี่ยงสูงได้ประมาณ 50% นะครับดังนั้นแผนที่เขาควรจะเลือกใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นแผนเสี่ยงสูง ซึ่งแผนเสี่ยงสูงเนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ คำถามก็คืออย่างที่ถามไว้ว่าเขาควรจะเลือกแผนไหนนะครับว่า ถ้าเขาจะลงทุนในแผนหุ้นไทยนะครับถ้าแผนกบข.เขาจะใช้แผนหุ้นไทย มันก็จะมากลุ่มเดียวกันกับกลุ่มหุ้นไทยที่เขาลงทุนในกองทุนรวมหรือเปิดพอร์ตหุ้นตรงนี้อยู่นะครับ หรือ ถ้าเขาจะไปใช้แผนหุ้นต่างประเทศใช้พอร์ตกบข.ไปแผนหุ้นต่างประเทศมันก็จะมาซ้ำกับกองทุนรวมที่เขาซื้อหุ้นนอกอยู่นะครับ เป็นจีนเวียดนามอะไรก็ว่ากันไปยุโรปอะไรก็ว่ากันไปนะครับกลุ่ม tech กลุ่มอะไรเนี่ย ตรงนี้ดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะลงทุนแผนไหนนะครับ ผมเองผมก็คิดว่าก็ต้องลงอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่า มันยังไม่มีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เลยนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการปันผล ต้องไปทำความเข้าใจเพิ่มนะครับว่า กองทุนอสังหาริมทรัพย์ของกบข.เนี่ยเขาลงทุนอะไรยังไงนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องแบ่งนะครับจัดกลุ่มแต่สำหรับใครที่มีกบข.แค่อย่างเดียวนะครับไม่มีสหกรณ์ไม่มีเงินอย่างอื่นไม่มีกองทุนรวมไม่มีอะไรเลยท่านก็ต้อง ใช้วิธีการจัดพอร์ตแบบนี้นะครับต้องเอาให้ดี ก่อนจากกันก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าแม้ว่าเราจะกระจายการลงทุนซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดยังอยู่ใน หุ้นนะครับมันก็ยังคือถือว่าอยู่ในกลุ่มตราสารทุนก็คือถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับดังนั้นการจัดพอร์ตที่ดีควรจะแบ่งว่า หุ้นก็กลุ่มหุ้นนะครับสหกรณ์ก็ควรสหกรณ์ กองทุนรวมก็กองทุนรวมก็แบ่งกระจายกันไปแล้วก็ดูน้ำหนักดูสัดส่วนซึ่งตรงนี้ก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวจะมาพูดต่อๆไปยังไงถ้าเกิดคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ